การกำจัดทาสเนื้อ อืม มา ข้ามีแผนที่ที่เดิมที เคยเจอกัน เลส ของพวกเจ้า อ่า ข้าได้มาจากการที่จะเก็บเนื้อประหลาดโดยไม่มีใครรู้ ถ้าเราโยนมันทิ้ง ชาวแมวทั้ง หลายจะไม่มีจะไม่อยากกินเนื้ออีกต่อไป ใช่เลย แต่ข้าขี้เกียจน่ะ เพราะงั้นเจ้าช่วยโยนมันทิ้งไปทีได้ไหม แค่เททิ้ง ลงไปในพุ่มไม้ที่ไหนสักแห่ง เอ๊ะแปลกๆนะ คุณเทเนื้อทิ้งลงบนพุ่มไม้ เยี่ยม แต่คราวนี้ ลองไปที่ลองหาที่ไกลๆที่สุด ที่จะทำได้ไหม อืม โห ลองสิ คุณเทเนื้อทิ้งลงบนพุ่มไม้ เยี่ยมทาสแมวเรากลับไป แล้วตามหาเล็กกันเถอะ โอ้โหพุ่มนี้มีแต่โจร <laughs> มันเงียบเกินไปเลสไปไหน เออ ใครคำรามโอ้ มีมอน monster พวกนี้ออกมาจากบ้านหลังนั้น เฮ้ย โอ้ เออ นี่นะนี่นะไม่จะ เออ เกิดอะไรขึ้น เออเออเออ โอ้ เจ้าทำมัน เลสเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีฝูง monster อยู่ในเมือง ข้าข้าเห็นบรรดาชาวแมวกลายร่างเป็น monster ฮะ มันจะต้องเป็นเพราะพ่อค้าเนื้อ มันจะต้องเป็นเพราะพ่อค้าและเนื้อนั่นแน่ ข้าจะกลับไป คิดบางอย่างก่อนเช็คที่กระดานอีกทีนะ บอกเลย เหลือยี่สิบ ลองไปปราบมังกรดู มันจะสู้ได้ไหม